ฝนบ่ตกกันแรง
เห็นไหม
กลัวกระเรียนงาน
ตรงนี้ไม่เป็นไรแต่เวลามันลอดขึ้นมา ข้าวหนึ่งถ้วยกินได้กี่คน คนเดียวแล้วถ้าข้าวหนึ่งถ้วยมีคน3คนจะกินยังไง อยากจะกินแล้วมันอิ่มบอก อันนี้คือสิ่งหนึ่งใช่ไหมที่เราบอกว่าปลูกให้มันเยอะเราจะได้เยอะไม่เยอะครับมันยิ่งทำให้เราต้นทุนสูงขึ้น ท่อนพันธุ์เราก็ต้องซื้อใช่ไหม คิดดูว่าเอาตีสักท่อนพัน50 ตังค์เหมือนกัน ท่อนละ50 ตังค์ 3,000 ท่อนเท่าไหร่ 1,500 ใช่ไหม 1,500 ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ 1,500 เราเพิ่มอีก100เป็น 1,600 ได้ 1,600 ต้นพอแล้วเราลดปริมาณลงมาแล้วหัวมันจะใหญ่ขึ้น แต่นี่สิ่งหนึ่งที่บอกว่าเอาแล้วเมื่อเราใส่ปุ๋ยไปดินอะไรก็แล้วแต่ใส่ปุ๋ยไปปั๊บรู้ไหมว่าดินเราเปรี้ยว ดินเราเปรี้ยวรู้ไหมไม่รู้ ก็ที่บอกว่า ดินเปรี้ยวเราไปสังเกตนะ